สวัสดีจ้า พามาเก็บผักเปรี้ยวจ้ะ ผักติ้ว ผักติ้วฝรั่งเนาะจ้ะ นี่ เป็นอย่างนี้เลย เป็นกอๆ แบบนี้เลยจ้ะ อันนี้แบบที่ออกดอกแล้วนะจ๊ะเนี่ย หากินเลาะๆ ทางนี่แหละ เก็บไป เอาไปจิ้มลาบปลาเนาะ เดี๋ยวเอาปลานิลออกมาทำ โอ้ มีไหมเนาะปลานิลเนาะ กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะ จ้ะ นี่จ้า ไอ้อย่างงามเลยเนี่ย นี่อีกกอหนึ่งอย่างงาม อันนี้ดอกมันจ้ะ เวลาที่เขาออกดอกแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะ นี่ นี่อีกกอหนึ่งอย่างงาม โอ้ย ทำอะไรกินนี่เนาะ ต้มปลา ใส่ต้มปลาก็แซ่บๆ เลยจ้ะ เปรี้ยวดีแท้